คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเมื่อแก่ตัวไปแล้วกลับมีชีวิตที่สุขสบาย และเต็มไปด้วยความสุข ในขณะที่บางคนกลับเผชิญกับปัญหาและความทุกข์ยาก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่ทรงพลัง และสะเทือนใจของชายคนหนึ่งที่เรียนรู้บทเรียนสำคัญในชีวิตเมื่อเขาตัดสินใจที่จะไม่ช่วยเหลือ 6 สิ่งนี้ แม้แต่ครั้งเดียว เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่จังหวัดลำปางกับชายชื่อว่า สมชาย เขาเป็นชายธรรมดาที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่การตัดสินใจของเขานั้นกลับเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลความคิดและมุมมองของเขาจะทำให้คุณมองชีวิตในมุมใหม่ และเข้าใจถึงการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดเมื่อแก่ตัวไป สมชายเคยเป็นคนที่เชื่อมั่นในการให้และการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างมากเขามักให้ความช่วยเหลือทุกครั้งเมื่อมีคนร้องขอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ต้องการเงินกู้คนรู้จักที่ต้องการความช่วยเหลือเรื่องงานหรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เขาพบในชีวิตประจำวันแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขากลับพบว่าการให้โดยไม่คิดหน้าคิดหลังนี้กำลังทำให้ชีวิตของเขาติดอยู่ในวงจรของความทุกข์และความล้มเหลว สมชายเกิดในครอบครัวชนบทที่มีฐานะยากจนพ่อแม่ของเขาทำงานเป็นเกษตรกรเขาเติบโตมากับความลำบากแต่ก็เต็มไปด้วยความรักจากครอบครัวสมชายเป็นคนขยันและตั้งใจเรียนเขาเชื่อว่าการศึกษาเป็นทางเดียวที่จะทำให้เขาหลุดพ้นจากความยากจน ในช่วงวัยเด็กสมชายต้องช่วยพ่อแม่ทำงานในไร่นาหลังเลิกเรียนและยังต้องแบ่งเวลาอ่านหนังสือในช่วงกลางคืนแสงไฟจากโคมเล็กๆในบ้านไม้เก่าๆคือพยานถึงความพยายามของเขาแม้ชีวิตจะยากลำบากแต่สมชายไม่เคยยอมแพ้เขาฝันอยากมีชีวิตที่ดีกว่าอยากให้ครอบครัวของเขาสบายขึ้น เมื่อสมชายเรียนจบมหาวิทยาลัยเขาก็ได้งานทำในเมืองใหญ่ เขาตั้งใจทำงานและเก็บเงินเพื่อนำกลับมาช่วยครอบครัวเขาเป็นคนใจกว้างและมักช่วยเหลือผู้อื่นเสมอแต่สิ่งนี้เองกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด สมชายเริ่มสังเกตเห็นว่าคนรอบข้างที่เขาช่วยเหลือมักจะกลับมาขอความช่วยเหลืออีกครั้งและอีกครั้งราวกับว่าเขาเป็นที่พึ่งพิงเดียวของพวกเขาและเมื่อถึงวันที่เขาต้องการความช่วยเหลือกลับไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเขาเลยความรู้สึกถูกทอดทิ้งและการเสียความมั่นใจในตัวเองเริ่มครอบงำจิตใจของสมชายนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา วันหนึ่งสมชายได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่นั่งขอทานอยู่ข้างถนนแม้เขาจะมีเงินไม่มากแต่ก็หยิบเงินให้ชายชราด้วยความสงสารทว่าเมื่อเขาเดินผ่านไปอีกไม่กี่วันเขาก็พบว่าชายชราคนนั้นยังคงนั่งอยู่ที่เดิม โดยไม่พยายามหาทางเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยสิ่งนี้ทำให้สมชายเริ่มคิดว่าการช่วยเหลือที่ขาดความคิดไตร่ตรองอาจไม่ใช่การช่วยเหลือที่แท้จริงเขาเริ่มตระหนักว่าบางครั้งการช่วยเหลืออาจเป็นการสร้างภาระและดึงคนอื่นให้ติดอยู่กับปัญหาเดิมๆโดยไม่รู้ตัว สมชายจึงเริ่มตั้งกฎในใจของตัวเองว่าอย่าช่วยเหลือ6สิ่งนี้แม้แต่ครั้งเดียวซึ่งกฎนี้ไม่ได้หมายถึงการหยุดช่วยเหลือคนอื่นโดยสิ้นเชิงแต่หมายถึงการรู้จักช่วยเหลืออย่างชาญฉลาดและไม่ให้ตัวเองต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เขาต้องสูญเสียทั้งเวลาเงินทองและความสุขในชีวิตอีกต่อไป เขาเริ่มจากการปฏิเสธการช่วยเหลือคนที่ไม่พยายามช่วยเหลือตัวเองสมชายเชื่อว่าความช่วยเหลือควรมอบให้กับคนที่พร้อมจะใช้โอกาสนั้นอย่างจริงจังไม่ใช่เพียงแต่พึ่งพิงและคอยรับอย่างเดียวเขาเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตในการช่วยเหลือคนอื่นและมุ่งเน้นไปที่การให้กำลังใจและชี้แนะแนวทางมากกว่าการให้ความช่วยเหลือทางการเงินโดยตรง และเมื่อเขาเริ่มปฏิบัติตามกฎนี้ชีวิตของสมชายก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเขามีเวลามากขึ้นสำหรับตัวเองและครอบครัวมีเงินเก็บมากขึ้นและที่สำคัญเขารู้สึกสงบสุขและไม่ต้องแบกรับภาระของคนอื่นอีกต่อไปเรื่องราวของสมชายจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนหันกลับมาทบทวนการช่วยเหลือของตัวเองว่าควรให้ใครและควรให้ในรูปแบบไหนเพื่อไม่ให้ตนเองต้องตกเป็นเหยื่อของความเมตตาที่ไม่สมเหตุสมผล หลังจากที่สมชายได้เริ่มทำงานในเมืองใหญ่แม้ว่าเขาจะทำงานหนักและมีรายได้มากขึ้น แต่ชีวิตกลับไม่ง่ายดายอย่างที่เขาคิดสมชายต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะการส่งเงินกลับไปให้ครอบครัวที่บ้านเกิดซึ่งเป็นสิ่งที่เขายึดถือและตั้งใจทำเสมอ ในขณะเดียวกันเพื่อนร่วมงานและคนรู้จักหลายคนก็เริ่มหันมาพึ่งพาเขาสมชายมักได้รับคำขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการขอยืมเงินช่วยหางานหรือแม้กระทั่งขอให้เขาช่วยแก้ปัญหาส่วนตัวหลายครั้งที่สมชายต้องเอาเงินเก็บของตัวเองมาใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นจนทำให้เขาไม่มีเงินเก็บสำหรับตัวเองเลย เมื่อเวลาผ่านไปสมชายเริ่มรู้สึกกดดันและเหนื่อยล้าชีวิตที่ควรจะมีความสุขจากการทำงานหนักกลับกลายเป็นความทุกข์เพราะเขาต้องแบกรับภาระของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเขาไม่กล้าปฏิเสธคนที่มาขอความช่วยเหลือเพราะกลัวว่าจะทำให้คนอื่นผิดหวังแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าตัวเองถูกใช้และไม่ได้รับการตอบแทนใดๆในช่วงเวลาที่สมชายกำลังรู้สึกสิ้นหวังเขาได้พบกับคุณลุงคนหนึ่ง ที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินคุณลุงได้เล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองที่เคยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันและได้แนะนำวิธีการตั้งขอบเขต ในการช่วยเหลือคนอื่นอย่างชาญฉลาด คุณลุงบอกกับสมชายว่าการช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราช่วยจนตัวเองล้มเราก็จะไม่สามารถช่วยใครได้อีกเลย คำพูดนี้ทำให้สมชายฉุกคิด และเริ่มมองเห็นทางออกเขาตระหนักว่าการช่วยเหลือที่แท้จริงไม่ใช่การให้ทุกอย่างที่เรามีแต่คือการให้ในสิ่งที่เราสามารถให้ได้โดยไม่ทำร้ายตัวเอง สมชายเริ่มทดลองปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณลุงเขาเรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพเมื่อตนเองไม่พร้อมและเริ่มช่วยเหลือในรูปแบบอื่นเช่นให้คำปรึกษาช่วยหาทางออกที่สร้างสรรค์แทนที่จะให้เงินหรือทำทุกอย่างให้คนอื่น จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของสมชายเกิดขึ้นเมื่อเขาตัดสินใจที่จะตั้งกฎ 6 สิ่งที่ไม่ควรช่วยเหลือและทำตามกฎนี้อย่างจริงจังกฎนี้รวมถึงการไม่ช่วยเหลือคนที่ไม่พยายามช่วยเหลือตัวเองคนที่มองว่าการช่วยเหลือเป็นสิทธิ์คนที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนโดยไม่จำเป็นและอื่นๆเมื่อสมชายเริ่มใช้กฎนี้เขาก็พบว่าชีวิตของเขาเริ่มมีความสุขและความสงบมากขึ้น เขามีเวลามากขึ้นสำหรับตัวเองมีเงินเก็บมากขึ้นและที่สำคัญเขารู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองที่มากขึ้นเขาไม่ต้องกังวลกับปัญหาของคนอื่นอีกต่อไปและเริ่มใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการอย่างแท้จริง เรื่องราวของสมชายจึงเป็นบทเรียนสำคัญให้กับคนอื่นๆว่าการช่วยเหลือคนอื่น ควรทำอย่างชาญฉลาดและการตั้งขอบเขตให้กับตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่เป็นการดูแลตัวเองให้มีความสุขและพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ในระยะยาว สมชายยังเริ่มสร้างกฎเกณฑ์สำหรับการช่วยเหลือคนอื่น โดยแบ่งระดับความช่วยเหลือออกเป็น3ระดับได้แก่การช่วยเหลือที่ไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตตัวเองการช่วยเหลือที่ต้องเสียสละบางส่วน และการช่วยเหลือที่อาจทำให้ตัวเองเดือดร้อน ซึ่งเขาจะเลือกช่วยเหลือเฉพาะในระดับที่เขาสามารถรับมือได้เท่านั้น การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้สมชายพบกับความสงบ ในจิตใจเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องเป็นฮีโร่ของทุกคน และการช่วยเหลือคนอื่นที่เหมาะสมจะช่วยสร้างความสุขในชีวิตได้อย่างแท้จริงเขาเริ่มมองหาวิธีการช่วยเหลือในรูปแบบที่ยั่งยืน เช่น การให้คำปรึกษาการชี้แนะทางออก และการให้กำลังใจมากกว่าการให้ความช่วยเหลือทางการเงินอย่างเดียว การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตของสมชายดีขึ้น แต่ยังทำให้เขากลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนรอบข้างอีกด้วยหลายคนเริ่มนำวิธีการของสมชายไปปรับใช้ในชีวิตตัวเอง และพบว่าการช่วยเหลือที่มีขอบเขตสามารถสร้างความสุขและความสงบในชีวิตได้เช่นกัน แม้ว่าสมชายจะเริ่มตั้งขอบเขตในการช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว แต่เขาก็ยังต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ในชีวิตต่อเมื่อเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเขาประสบปัญหาหนี้สิน และขอความช่วยเหลือจากสมชายอย่างหนักเพื่อนคนนี้ใช้ความสัมพันธ์และความรู้สึกผิดในการกดดันให้สมชายยอมช่วยเหลือทั้งๆที่สมชายเองก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่พร้อมจะช่วยได้ สมชายต้องต่อสู้กับความรู้สึกภายในใจของเขาเองเขารู้สึกผิดและกลัวว่า หากเขาไม่ช่วยเพื่อนของเขาอาจจะเจอปัญหาหนักกว่าเดิม เขาต้องแบกรับความเครียดและความกดดันที่ทับถมมาเรื่อยๆจนเขาเริ่มรู้สึกหมดแรงและหมดหวังสมชายรู้สึกเหมือนกับว่าเขาติดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถออกมาได้และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ ท่ามกลางความมืดมิดสมชายได้มีโอกาสเข้าร่วมสัมมนาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตและการตั้งขอบเขต ในความสัมพันธ์วิทยากรที่นำเสนอในงานได้เล่าเรื่องราวของตัวเองเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดจากการเป็นคนผู้ให้ตลอดเวลาโดยไม่เคยให้ความสำคัญกับตัวเองคำพูดที่สะเทือนใจสมชายมากที่สุดคือถ้าเราจมอยู่ในน้ำเอง เราจะช่วยใครได้อย่างไร คำพูดนี้เปรียบเสมือนแสงสว่างในความมืดสมชายเริ่มมองเห็นความจริงว่า หากเขายังคงช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่ดูแลตัวเองเขาก็จะไม่สามารถมีชีวิตที่ดีได้และที่สำคัญเขาจะไม่สามารถช่วยเหลือใครได้อย่างแท้จริง สมชายเริ่มหันกลับมาดูแลตัวเองเขาเริ่มออกกำลังกายทำกิจกรรมที่เขาชอบใช้เวลาอยู่กับคนที่ทำให้เขารู้สึกดี และเรียนรู้ที่จะปฏิเสธคนอื่นอย่างสุภาพเขาเริ่มตั้งขอบเขต ในการช่วยเหลือโดยไม่ให้ความรู้สึกผิดมาบงการชีวิตอีกต่อไป หลังจากที่สมชายได้ปรับเปลี่ยนแนวทางการใช้ชีวิตเขาได้พบกับความจริงที่น่าประหลาดใจคนรอบข้างของเขาหลายคนที่เคยขอความช่วยเหลือจากเขากลับสามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้เมื่อสมชายหยุดช่วยอย่างไม่มีเงื่อนไขพวกเขาก็เริ่มหาทางออกด้วยตัวเองและบางคนก็กลับมาขอบคุณสมชายที่ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้การพึ่งพาตัวเอง สมชายรู้สึกประหลาดใจและปลื้มใจที่การตั้งขอบเขตไม่ได้หมายถึงการตัดความสัมพันธ์แต่กลับเป็นการช่วยให้คนอื่นเติบโตและเรียนรู้การรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองเขาตระหนักว่าบางครั้งการไม่ช่วยเหลือก็อาจเป็นการช่วยเหลือที่ดีที่สุด จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สมชายได้เรียนรู้ว่าการรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างชีวิตที่มั่นคงและมีความสุขเขาเริ่มแบ่งปันเรื่องราวของตัวเอง ให้กับคนอื่นๆฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจและให้คนอื่นได้เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดเช่นกัน สมชายยังได้เริ่มเขียนบทความและจัดสัมมนาเกี่ยวกับการตั้งขอบเขต ในการช่วยเหลือผู้อื่นเขาได้พบว่าหลายคนก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเขาและการแบ่งปันประสบการณ์ของเขาช่วยให้คนอื่นได้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลตัวเองก่อนที่จะยื่นมือไปช่วยคนอื่นสมชายกลายเป็นผู้นำชุมชนและเป็นที่ปรึกษาที่ได้รับความนับถือจากคนรอบข้าง ชีวิตของสมชายไม่เพียงแต่กลับมามีความสุขและความสงบอีกครั้งแต่เขายังได้ช่วยเหลือคนอื่นอย่างแท้จริงด้วยการให้เครื่องมือและแนวทางในการแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองแทนที่จะให้ความช่วยเหลือชั่วคราวที่ทำให้คนอื่นพึ่งพิงเขาตลอดเวลา นอกจากนี้สมชายยังได้สร้างกลุ่มสนับสนุนทางออนไลน์ที่ช่วยให้ผู้คนที่รู้สึกติดอยู่ในความคาดหวังของคนอื่นได้มาแบ่งปันประสบการณ์และได้รับกำลังใจสมชายได้ใช้ความรู้และประสบการณ์ของตัวเองในการช่วยสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วประเทศ เขายังได้เริ่มโครงการเพื่อสังคมช่วยเหลือคนที่กำลังเผชิญปัญหาโดยการให้ความรู้ในการสร้างขอบเขต และดูแลตัวเองสมชายกลายเป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดไม่ให้ความรู้สึกผิด หรือความคาดหวังของคนอื่นมากำหนดชีวิตของเขาอีกต่อไป ในที่สุดสมชายได้ค้นพบความสุขและความสงบที่แท้จริงจากการที่เขาสามารถรักษาสมดุลระหว่างการช่วยเหลือคนอื่น และการรักตัวเองเขาได้สร้างชีวิตที่มีความหมายและทำให้คนรอบข้างได้เห็นว่าชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากการดูแลใจตัวเองให้แข็งแรงก่อน การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของสมชายไม่ได้เพียงแต่ช่วยให้เขามีความสุขเท่านั้นแต่ยังทำให้คนอื่นเห็นถึงพลังของการตั้งขอบเขต ในการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียสุขภาพจิตและความสุขไปสมชายกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆในชุมชนได้ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองและเริ่มต้นการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดเช่นเดียวกัน หลังจากสมชายได้เรียนรู้การตั้งขอบเขตในการช่วยเหลือผู้อื่นชีวิตของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเขาเริ่มใช้เวลาในการดูแลตัวเองทั้งด้านร่างกายและจิตใจสมชายเข้าร่วมกิจกรรมที่เขาชื่นชอบพบปะเพื่อนใหม่และได้เรียนรู้การปฏิเสธคนอื่นอย่างสุภาพ เขายังได้เริ่มสร้างกลุ่มสนับสนุนในชุมชนช่วยเหลือคนอื่นๆ ที่รู้สึกติดอยู่ในความคาดหวังของคนรอบข้างให้พวกเขาได้เรียนรู้วิธีการตั้งขอบเขต และรักตัวเองสมชายได้กลายเป็นผู้นำที่ให้แรงบันดาลใจและเป็นที่ปรึกษาที่ทุกคนให้ความเคารพ แม้ว่าเขาจะยังคงพบกับสถานการณ์ที่ต้องปฏิเสธการช่วยเหลือแต่เขาก็ใช้ความรู้และประสบการณ์ของเขาในการจัดการกับความรู้สึกผิดและความกดดันเขาได้เห็นว่าการปฏิเสธไม่ใช่การทอดทิ้งแต่เป็นการให้โอกาสคนอื่นในการเติบโตและเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง วันหนึ่งสมชายได้รับข่าวที่ไม่คาดคิดเมื่อเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เขาเคยปฏิเสธการช่วยเหลือได้ประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจของตัวเองเพื่อนคนนี้ได้เรียนรู้วิธีการจัดการปัญหาด้วยตัวเองและกลับมาขอบคุณสมชายที่ครั้งหนึ่งเคยปฏิเสธความช่วยเหลือ เพื่อนของสมชายเล่าว่าหากสมชายช่วยเขาในตอนนั้นเขาอาจจะไม่สามารถลุกขึ้นสู้และค้นพบศักยภาพของตัวเองได้สมชายรู้สึกตื้นตันใจและตระหนักได้ว่าบางครั้งการไม่ช่วยเหลือก็อาจเป็นการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นอกจากนี้เขายังได้พบว่าหลายคนที่เขาเคยให้คำแนะนำเรื่องการตั้งขอบเขตก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเช่นกันพวกเขาเริ่มรักตัวเองและสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีสุขภาพดีได้มากขึ้น จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อสมชายได้ถูกเชิญไปเป็นวิทยากรในงานสัมมนาใหญ่ระดับประเทศ เพื่อพูดเรื่องการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดโดยไม่ช่วยเหลือสิ่งที่ไม่ควรช่วยในวันนั้นห้องประชุมเต็มไปด้วยผู้คนที่เคยได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเขา สมชายขึ้นเวทีด้วยความมั่นใจและแบ่งปันเรื่องราวชีวิตของเขาอย่างจริงใจเขาเล่าถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากการต่อสู้กับความรู้สึกผิดและการค้นพบความจริงว่าการรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เป็นการสร้างพื้นฐานที่มั่นคงให้กับชีวิต เมื่อสมชายพูดจบทุกคนในห้องต่างลุกขึ้นปรบมือให้เขาด้วยความชื่นชมหลายคนถึงกับน้ำตาไหลเพราะคำพูดของสมชายได้เข้าไปกระทบใจพวกเขาอย่างลึกซึ้งสมชายได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาไม่เพียงแต่ช่วยเขาเองแต่ยังช่วยให้คนอื่นได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดเช่นกัน จากวันนั้นสมชายได้กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการพัฒนาตนเองเขายังคงแบ่งปันเรื่องราวและความรู้ของเขาผ่านงานเขียนและสื่อออนไลน์ช่วยเหลือคนอื่นให้เรียนรู้การตั้งขอบเขต ในชีวิตและสร้างความสุขที่แท้จริง การเดินทางของสมชายแสดงให้เห็นว่าแม้จะเริ่มต้นจากการต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความสับสนแต่ด้วยความพยายามและการเรียนรู้เขาก็สามารถเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นโอกาสและสร้างชีวิตที่มีความหมายได้อย่างแท้จริง ในท้ายที่สุดสมชายได้กลายเป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดเขาสามารถรักษาสมดุลระหว่างการช่วยเหลือผู้อื่น และการรักตัวเองได้อย่างลงตัวชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ และเขาได้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วประเทศด้วยความเชื่อมั่นว่าการรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่มั่นคงและมีความสุข ทุกครั้งที่สมชายขึ้นเวทีหรือออกสื่อเขามักจะทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่กลายเป็นคำคมในใจใครหลายคนการปฏิเสธเพื่อปกป้องตัวเองไม่ใช่การทอดทิ้งผู้อื่นแต่เป็นการให้โอกาสเขาเติบโตในแบบของเขาเอง หลังจากสัมมนานั้นสมชายได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรในหลายแห่งทั้งในประเทศและต่างประเทศ เขาได้สร้างเครือข่ายกับผู้เชี่ยวชาญในด้านจิตวิทยาและการพัฒนาตนเองทำให้เขาได้ขยายขอบเขตการช่วยเหลือผู้คนผ่านโครงการและกิจกรรมเพื่อสังคมมากมาย การเปลี่ยนแปลงที่สมชายสร้างขึ้นไม่เพียงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาเองแต่ยังส่งผลให้ชุมชนและสังคมรอบข้างเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นผู้คนเริ่มเข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างชาญฉลาดและการตั้งขอบเขตให้กับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญทำให้พวกเขามีชีวิตที่มีความสุขและสมดุลมากขึ้น จากความมุ่งมั่นและความพยายามสมชายได้กลายเป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิตที่มีคุณค่าและเรื่องราวของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่อย่างไม่หยุดยั้ง หลังจากสมชายได้ประสบความสำเร็จในการสร้างชื่อเสียงในฐานะวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตนเองชีวิตของเขาก็เต็มไปด้วยความสุขและความสงบสมชายได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับครอบครัวและเพื่อนฝูงเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดและมีความสุขได้โดยไม่รู้สึกผิดเมื่อต้องปฏิเสธคนอื่น สมชายยังคงทำงานเพื่อช่วยเหลือคนอื่นผ่านการให้ความรู้และแรงบันดาลใจเขาได้ก่อตั้งองค์กรไม่แสวหากำไรที่ช่วยเหลือคนที่ต้องการเรียนรู้การตั้งขอบเขต ในชีวิตและสร้างความสุขขอที่แท้จริงเขายังได้เขียนหนังสือและทำสื่อออนไลน์ที่ช่วยให้ผู้คนเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด เรื่องราวของสมชายได้รับการเผยแพร่ไปทั่วประเทศหลายคนที่เคยรู้สึกติดอยู่ในวังวนของการช่วยเหลือผู้อื่น จนลืมดูแลตัวเองได้รับแรงบันดาลใจจากเขาและเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองชุมชนและสังคมก็เริ่มเห็นความสำคัญของการรักตัวเองและการตั้งขอบเขตอย่างชัดเจน นอกจากการประสบความสำเร็จในด้านการพัฒนาตนเองแล้วสมชาย ยังได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติเขาได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรในงานสัมมนาต่างประเทศแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ของเขาให้กับผู้คนทั่วโลกการเดินทางของเขาได้สร้างเครือข่ายและมิตรภาพใหม่ๆทำให้สมชายได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ในที่สุดสมชายก็ได้สร้างมูลนิธิที่เน้นการช่วยเหลือคนในชุมชน ให้สามารถพัฒนาทักษะในการตั้งขอบเขตและสร้างชีวิตที่มีความสุขเขายังได้ร่วมมือกับโรงเรียนและสถาบันต่างๆเพื่อให้ความรู้กับเด็กและเยาวชนเกี่ยวกับการสร้างความมั่นใจและการรักตัวเองตั้งแต่เล็ก เรื่องราวของสมชายได้สอนให้เรารู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีแต่การช่วยเหลือที่ขาดการตั้งขอบเขตอาจทำให้เราสูญเสียตัวเองไปได้ชีวิตของสมชายแสดงให้เห็นว่าการรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เป็นการสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงให้กับชีวิตของเรา สมชายได้เรียนรู้ว่าการปฏิเสธไม่ใช่การทอดทิ้งแต่เป็นการให้โอกาสผู้อื่นเติบโตและรับผิดชอบชีวิตของตัวเองการตั้งขอบเขตเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสมดุลระหว่างการช่วยเหลือผู้อื่นและการดูแลตัวเอง นอกจากนี้สมชายยังได้เรียนรู้ว่าการยอมรับความจริงและการให้อภัยตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตเขาได้ใช้ประสบการณ์ชีวิตของเขาในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆให้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและสร้างชีวิตที่ดีขึ้น จากการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยบทเรียนสมชายได้กลายเป็นบุคคล ที่มีอิทธิพลในด้านการพัฒนาตนเองเรื่องราวของเขาทำให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดและการตั้งขอบเขต ในการช่วยเหลือผู้อื่น การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของสมชายไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาพบความสุขที่แท้จริงแต่ยังช่วยให้ผู้คนรอบข้างเขาได้เรียนรู้การรักตัวเองและสร้างชีวิตที่มีความหมายสมชายได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่และสร้างผลกระทบที่ยั่งยืนในสังคม นอกจากนี้เขายังได้สร้างชุมชนออนไลน์ที่เปิดโอกาสให้ผู้คนได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และให้กำลังใจกันสมชายได้กลายเป็นตัวแทนของการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดและเรื่องราวของเขายังคงส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก เขายังได้ร่วมมือกับองค์กรการกุศลต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กๆ ในพื้นที่ห่างไกลสมชายเชื่อว่าการให้ความรู้และทักษะที่ถูกต้องจะช่วยให้คนรุ่นใหม่ สามารถสร้างชีวิตที่ดีได้ด้วยตัวเอง สมชายยังได้ทำโครงการใจสบายที่ช่วยให้ผู้คนเรียนรู้วิธีการตั้งขอบเขต ในชีวิตประจำวันผ่านการสัมมนาและกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจ โครงการนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีและขยายไปยังหลายจังหวัดในประเทศไทย หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวของสมชายได้ให้แรงบันดาลใจ และเปิดมุมมองใหม่ ในการใช้ชีวิตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องของเราเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองต้องช่วยเหลือคนอื่น จนลืมดูแลตัวเองบ้างไหม มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ และอย่าลืมส่งต่อเรื่องราวนี้ให้คนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดเช่นกัน